โอ้น้ำมันเบรกไม่มีเลยกี่ปีแล้วเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเบรก
11 ปีครับ
11 ปีไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเบรกอ้าวเดี๋ยวจะถ่ายน้ำมันเบรกแบบที่ ทำง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เลย นะครับ อ้าวใส่ตัวอุปกรณ์กันตัวนี้เป็นวาล์วทางเดียวนะครับน้ำมันจะไหลเข้ามาปุ๊บไหลออกมานะครับแต่ไหลย้อนคืนไม่ได้นะครับมันจะไหลเข้าถังเก็บ เป็นวาล์วทางเดียว เอาช่างเป๊กคลายน็อตเบอร์8เลยครับ คลายน็อตเบอร์8เลยคลายยัง สวมเข้าไปเลยครับ พอแล้ว พอหลวมๆน้ำมันเริ่มไหลออกมานะครับโอเคได้ยัดเข้าไปเลย อึ๊บอ้าวใส่น้ำมันเบรกเข้าไปครับ เอาน้ำมันเบรกมา โอ้น้ำมันเบรกไม่มีเลยครับดูครับ10 กว่าปี นะครับ ไม่เคยใส่ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันเบรกเข้าไปใส่ไปเต็มเลยครับ ใส่เต็มเลย อีก ใส่อีกใส่อีกใส่อีกเกือบเต็มโอเคครับใส่เกือบเต็มแล้วครับ ทีนี้เราจะทำการ นะครับ ปั๊มเบรกครับ ปั๊มลงไปครับแล้วก็จะมีน้ำมัน ออกมาครับนี่น้ำมันออกมาเห็นไหมครับน้ำมันออกมา เอาปล่อยช่างเป๊กอย่าให้มันขาดนะครับข้างบนอย่าให้มันขาด ดูนะครับปึ๊บออกมาเลย นะครับ ให้มันเต็มยัง ครับเราก็ไล่เลยครับเราก็กำเบรกเลยครับกำเลยเดี๋ยว เราก็กำจนกว่าน้ำมันจะพองนะครับจะพอง เอาเติมเข้าไปอีกครับ อีกสักรอบหนึ่ง เป็นการล้างระบบนะครับ ให้เต็มเลยครับเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลยครับปึ๊บเราก็กำเข้าไปครับกำเข้าไปเลยครับ กำลงไปเลยให้น้ำกำน้ำมันเก่ามันหายครับ ไม่ต้องไล่ลมยากครับ เอาอีกรอบนึงครับอีกรอบนึงครับ เอาดูนะครับน้ำมันข้างล่างก็จะเต็มสายนะครับ เราก็กำน้ำมันที่เรากำมันก็ออกมาเห็นไหมครับ มันไม่ย้อนกลับนะครับ ตึงแล้วครับตึงแล้วอันนี้ตึงแล้วนะครับไปไม่ได้แล้ว นะครับ ตึงแล้วครับ คลายอีกหน่อย น้ำมันก็จะออกมาครับกำลงไปเลย ดูสภาพน้ำมันครับดูสภาพน้ำมัน ช่างเป๊กกำเลย ช่างเป๊กกำเลย กำเลยครับกำเลย ให้น้ำมันมัน คล่องลงมาเลยครับนะน้ำมันเก่าจะออกมาครับ จนกว่ามันจะใสครับ กำเลยเป๊ก นี่เติมอยู่นะครับเติมอยู่เติมอยู่ จนกว่าน้ำมันจะใสนะครับเนี่ยเราไม่ต้องได้ไล่อะไรเยอะเลย ใสยังอ้าวใสแล้วครับใสแล้วครับไม่มีฟอง ไม่มีฟองแล้วพอแล้วอ้าวเติมให้พอดี พอแล้วครับพอแล้ว ครับ เสร็จยังช่างเป๊กเสร็จยังเสร็จแล้วล็อกครับ ล็อกครับจบครับ เสร็จแล้วล็อก อ้าวเช็คเบรกซิตึงไหม ตึงไหม เอากามไป โอเคบ้าง ตึงยังโอเคยัง โอเคครับเรียบร้อยทีนี้เราก็ใส่ยางเข้าไปครับ ครับเรียบร้อยประกอบให้เรียบร้อยนะครับครับไล่ง่ายๆนะครับด้วยวาล์วทางเดียวครับไล่ง่ายไล่คนเดียวก็ได้นะครับ ไล่คนเดียวก็ได้เห็นไหมครับน้ำมันเบรกเก่าครับ น้ำมันเบรกเก่าสภาพมัน เราถ่ายมาใหม่หมดละโอเคครับ โอเค